ซันจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปนะครับ เรากลับมากับรายการโสตประสาทแดก พอมพามวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวหูฟังแบรนด์ท็อปแต่เป็น range แบบประหยัดเพิ่งออกใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ จากเตา นั่นก็คือปรำปรำปรำจึง Sony ดับเบิลยู เอฟ ซี ซี ห้าร้อย
Bluetooth connected.
ต้องขอบคุณทาง Sony ประเทศไทยเลยนะครับที่ส่งมาให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นน้องเล็กละกันน้องเล็กของพวก เอ็กซ์ เอ็ม สี่ แต่ว่ามันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมา unbox กันก่อนนะครับ ต้อง แวบนี่มีคนถาม เยอะนะ ถามเราเนี่ย <laughs> เราบอกว่าแกะไปพร้อมๆกันสิ พี่ยังไม่ลอง เราต้องลองไปพร้อมๆกันปื๊ดปื๊ดปื๊ดกล่องแบบนี่กล่องยังดีกว่า เอ็กซ์ เอ็ม สี่ นะ <laughs> อันนั้นลังไข่ แต่ก็พอกัน <laughs> Economy ข้างในก็จะเป็นนี่ครับหูเป็นเคสนะครับ แล้วก็มีสาย มีสาย มีโอ้โหครบเลย อยู่ในช่องเดียวกัน ประหยัดพื้นที่ครับ ครบครันเคสนะครับ นี่เคส เดี๋ยวค่อยแกะ ดูก่อนอันนี้เป็น โอ้โห นี่เขาทำไงวะ อ๋อร้อย นี่เขาร้อยกันมาอย่างนี้เลยนะ ไซส์ S กับไซส์ L นะครับ ยังดีที่เป็นซิลิโคน คือคุณ เอ็กซ์ เอ็ม สี่ นี่เขามาเป็นโฟมนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่าหูจุกโฟมนี่มันประมาณ สาม เดือนคุณก็ต้องซื้อซิลิโคนมาอ่ะ ข้างในนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ ตัวนี้มัน basic มากๆนะ คือแบบถ้าใครแบบว่าต้องการลูกเล่นเยอะๆเนี่ย เราบอกก่อนเลย ตัวนี้ไม่ไม่มีลูกเล่นอะไร เออ มันเน้นฟังจริงๆอ่ะ คู่มือมักจะไม่ค่อยมีอะไร นี่ก็บอกว่าแบบคือแบบมีในกล่องมีอะไร อ่า มีวิธี pair วิธีใส่อะไรอย่างเงี้ย วิธีรับโทรศัพท์ วิธีวางโทรศัพท์ ซึ่งตัวเนี้ยมันใช้ได้เท่านี้นะ มันไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวานะ ตัวเนี้ยจะเหมาะสำหรับคนที่แบบงบไม่เยอะ แต่ว่าไม่ได้ชอบลูกเล่นอะไรเยอะ จะเห็นว่าจีนนี่เขาแบบลูกเล่นมหาศาลนะ อ๋อ นี่รับประกัน มาดูกันเลยดีกว่า ตึ้ง ก็มีกระดาษห่อประมาณเคสเป็นแคปซูลเลยข้างหน้าจะเป็นแบบใสขุ่นๆนะ เหมือนจะเห็นข้างในอ่ะ อ่านะ โห การเปิดนี่มันแน่นมากเลยนะ มันแน่นนะแล้วมันก็ล็อกเลยอะกระดุกกระดิกลงนะเปิดแบบ step เดียวอะปึ๊กเงี้ยแล้วก็เป็นตัวหูฟังข้างในนี่ชึบเบาเคสเบา นี่เราเอา เอ็กซ์ เอ็ม สี่ มาอันนี้ใส่เคสมาแล้ว <laughs> แต่ว่าหนักกว่าเห็นเห็นรู้สึกได้ว่าอันนี้เบามาก ชึบวัสดุนะครับอันนี้ก็วัสดุโอเคอันนี้ดูเป็นพลาสติกงองแงงไปหน่อยเหมือนพวกกล่องลิ้นชักอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ก็แข็งแรงอยู่ ตึง ส่วนนี้นะครับก็เป็นจุกซิลิโคนมาเยี่ยมขอเถอะจุกโฟมไม่มี เอ เอ็น ซี แน่นอนอยู่แล้วเทียบไซส์กับ เอ็กซ์ เอ็ม สี่ ให้ดู นะครับ เบากว่าด้วยพอชาร์จนะครับมันจะมี status เห็นเลยอ่ะเขาถึงทำโปร่งๆขุ่นๆตรงที่เคสมันจะไม่มีอะไรเลยไม่มีบอกปกติแล้วไม่ใช่ปกติแล้วถ้ามันเป็นตัว fast pair เปิดตุ๊บมาปั๊บแต่นี้ไม่น่านะดูจากสภาพ ไม่มาต้องแงะออกมาก่อนชึบมาไหมแหมมาเฮ้ยแต่ว่าไอ้นี่เลยนะ AirPods นะมาเป็นอย่างนี้เลยนะอ่า เอาไงอ่ะอ่า connect ปุ๊บ set up device ให้เลยนะครับเฮ้ยเพิ่งเคยเห็นปะอ่ามันก็จะเข้าโปรแกรมเข้าโปรแกรมเดียว เอ็กซ์ เอ็ม สี่ อ่ะสามารถเล่นอ่าตัวสามร้อยหกสิบ Audio ได้นะแต่ว่ากูไม่เล่น <laughs> ใน Tidal จะมี เพลงที่เป็นพวกเนี้ยจะมีไม่เยอะจะ set up complete นะครับ go to dashboard ก็มันก็จะเป็นตัวเดียวกันแหละถึงว่าแอปพลิเคชันตัวเดียวกันก็จะบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับว่าเหลือเท่าไหร่สามารถ อี คิว ได้ System ไม่มีอะไรเพราะว่ามันตั้งอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเท่าที่ดูก็คือพวกปุ่มแต่แต่แต่ก็คือ fix เลยแก้ไม่ได้นะครับใส่ใส่ เออใส่ดีเพราะว่ามันเล็กกว่า เอ็กซ์ เอ็ม สี่ ไงไม่ต้องขยับใส่ดีกว่า เอ็กซ์ เอ็ม สี่ เอ็กซ์ เอ็ม สี่ มันจะแบบเจ็บหูหน่อยอ่ะมันมัน มันใหญ่ไงไอ้นี่มันเล็กแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการ เอ เอ็น ซี อันนี้แค่ธรรมดาก็ใช้ได้แล้วนะธรรมดาก็ไม่น่าเกลียดใช้ได้ทีนี้เราจะมา test เสียงกันเลยครับ เรามาลองกันก่อนนะครับเพลงแรก อืม รีวิวหนึ่งครับเดี๋ยวเราเอาออกก่อนนี่เขาไม่มีทาง silent <laughs> พูดเสียงดังบอกรีวิวหนึ่งครับ เฮ้ย เสียงดี เดี๋ยวเราจะฟังเทียบกับ เอ็กซ์ เอ็ม สี่ คือแต่ว่า codec ต้องต้องเข้าใจก่อน codec เขามีแค่ เอส บี ซี กับ เอ เอ ซี ซึ่งก็มาตรฐานแล้ว คือเสียงดีเลย มวลทุกอย่างแบบ มัน character sound มันแบบมันเคลียร์เคลียร์ทุกย่านเลยไม่ชนกันเลย แล้วก็คือถ้าหูฟังจีนอ่ะปัญหาหนึ่งที่จะเจอก็คือมวลมันไม่ค่อยมีบางที balancing ดีทุกอย่างดีแต่มวลไม่ไม่ดี แต่ไอเนี่ยมวลเต็มกลางเนี่ยโป้งก็มีมวล ต่ำชัดกระเดื่องชัด เสียงเบสได้ยินชัด คือครบทุกย่านเราไม่ตีกันไม่แบบ ไม่มีเลย เสียงดีเลย แล้วก็ถ้าคุณต้องการอะไรก็ไป อี คิว เอาได้ไง คือเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างเปิดเอาไว้ให้ อี คิว อ่ะ บางอย่างเนี่ยไอ้มาอย่างเงี้ย อี คิว ไม่ได้ สมมุติเบสย้วยก็คือย้วยอ่ะ <laughs> เบสย้วยก็คือย้วยอ่ะ คุณจะไป อี คิว ยังไงมันก็ย้วย แต่อันเนี้ย มันกระชับมาหมดเรียบร้อย จะ อี คิว ให้มันเป็นที่อะไรก็ได้หมดเลย เดี๋ยวเราขอฟังเทียบกับ เอ็กซ์ เอ็ม สี่ นะ อ่ะ สรุปให้เมื่อเทียบกับรุ่นพี่ใหญ่ หนึ่ง ขุ่นกว่า สอง คือ stage มันก็จะแคบกว่าเทียบเฉพาะ เอ็กซ์ เอ็ม สี่ กับตัว ซี ห้าร้อย นะ ถ้าใครคาดหวังระดับนั้นมันไม่ถึงอยู่แล้ว แต่ถือว่าโอเค character เดียวกัน แต่ว่า หนึ่ง ความกระชับไม่เท่ากัน สอง ความขุ่นมีมากกว่า สาม มัน อี คิว shape มันจะเป็นอย่างเงี้ย ไปเน้นกลางขึ้นมา แต่ เอ็กซ์ เอ็ม สี่ มันจะเป็นอย่างงี้ แต่ character เสียงอ่ะคล้ายกันคล้ายคล้ายกันเลย เดี๋ยวอันนี้รีวิวหนึ่งรีวิวหนึ่งยาวหน่อยเพราะว่าไปเทียบกับรุ่นพี่ แต่ใส่สบายมากเลยอะใส่สบายกว่า เอ็กซ์ เอ็ม สี่ รีวิวสองครับรีวิวสอง คือบอกตรงว่านี่คือแบบความเป็นแบรนด์ที่แบบที่คนรู้จักอ่ะมันมีภาษีดีกว่าพวกแบรนด์จีนเรื่องหนึ่งเลยอ่ะคือ play safe เรื่อง sound มากคือ Sony อ่ะก็จะมี character แบบ Sony เลยอ่ะเวลาฟังหูฟังจีนอ่ะต่อให้แบบมันดีมันนู่นนั่นนี่เพลงเนี้ยมันจะถูกฆ่าทิ้งสองแบบพวกย่านกลางต่ำสังเกตได้ถ้าย้อนฟังอ่ะเราจะบอกกลางต่ำแม่งไม่ออกกับเสียงแซกบาดหูเพลงเนี้ยมีอยู่สองอย่างไอเนี่ย ไม่มี เสียงกลางต่ำแน่นต่ำดีไม่ชนกันส่วนเสียงแซก แหลมปุ๊บแต่ไม่บาด เรียกว่าคือสุดของของแหลมอะแต่ว่าไม่ยังไม่ถึงอาการบาด ขนาด AirPods สาม ยังบาดหูกูเลย อันนี้แนะนำเท่าเท่าที่ฟังสองเพลงคือแนะนำถ้า อี คิว อ่ะก็คือลดกลางลง จุดหนึ่งจุดเดียว คือ อี คิว ได้หมดเลย เป็นรุ่นที่พร้อมให้ อี คิว เออ nature มันแก้ได้หมด หลายคนจะชอบแบบพี่อันนี้มันมีแอปนะลงแอปก่อนสี่เลยอะไรเงี้ย คือมันไม่ใช่เว้ยแบบต้องมี native ของตัวฮาร์ดแวร์มันเป็นยังไงก่อน บางอย่างมัน อี คิว ไม่ได้นะเว้ย ต่อไปก็จะเป็นเพลง ที่สามตึบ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 
Why does it have to be like this?
รีวิวสามครับ คือเพลงตึ๊บๆเนี่ยมันเข้าตีนโซนี่อยู่แล้ว แต่ไอเสียงแหลมที่ว่าเมื่อกี้ที่มันสุดตีนเนี่ยก็แอบเสียวเหมือนกันนะ แต่ว่ายังไม่หลุดยังไม่หลุดกรอบยังฟังได้ไม่ไม่ยังไม่บาดหู เรียกว่าสุดติ่งกระดิ่งแมว สุดเส้นชายแดน อี คิว ปรับแหลมลงจุดหนึ่งเป็นส่วนต่ำหายห่วง หายห่วงโซนี่มาก ย่านกลางย่านอะไรครบ ไม่กลวงมีเนื้อ อ่ะทีนี้เรามา test การคุยครับ จากหูฟัง Sony ดับเบิลยู เอฟ ซี ห้าร้อย Call one two one two one two three four five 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 สี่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 เป็นยังไงบ้างครับ อ่ะจากการฟัง call นะครับ stable ดี คือมันจะไม่มีวูบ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 ไม่มี stable ถือว่าคุยได้ปกติก็ใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้เลย อ่ะสรุปนะครับสรุปเลยสรุปข้อดีข้อดี เจ้าตัวเนี้ยด้วยสเปคนะครับ ก็ plain plain เสียงดีเฮ้ยมันต้องวัสดุก่อนสิวะ <laughs> วัสดุ คือกึ่งกึ่งอ่ะ คือเราอ่ะไม่ชอบไอ้นี่ มันเหมือนแบบตามโลตัสอะไรเงี้ย แต่ว่ามัน firm นะ หมายถึงว่าการปิดเปิดอ่ะมันจะไม่มีขยึกขยักเลยนะ มันจะแบบ อธิบายไงดีวะ ตึ๊บอย่างนี้เลยอ่ะแล้วก็วัสดุข้างล่างเนี่ยโอเค คือเข้าใจได้ว่าเขาทำอย่างนี้เพื่อให้เห็น status ข้างใน แล้วก็เบาพกพาง่าย คือมันอาจจะดูแบบยาวใช่ไหม แต่เทียบกับอีรุ่นพี่มันอ่ะโอเค ยาวกว่าใช่ป่ะ แต่น้ำหนักอ่ะอันนี้มันเบากว่าเยอะ หูอ่ะมันใส่สบายมากจริงๆ สบายกว่า เอ็กซ์ เอ็ม สี่ เนี่ยมันจุ๊บเข้าเลยแล้วมันก็เบา เอ็กซ์ เอ็ม สี่ ยังหนัก แล้วก็พุ่งตรงแล้วใส่แล้วก็ยังเจ็บ อันนี้ใส่สบายกว่า บอกเลยว่าเสียงอ่ะใช้ได้เลยไม่ธรรมดา คือ มันไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วแบบโอ้โหนะคือ sourcing มันดี แล้วที่เหลือคือแล้วแต่คนชอบที่จะสามารถ อี คิว ได้อะเบสเนี้ยชัดเบสมันกระชับมาก่อนเนี้ยมันแก้ง่ายไงแค่จะเอาแบบน้อยหรือมาก เมื่อกี้ลอง อี คิว ดูเอากลางลง แนะนำนะเอากลางลงเยอะนิดนึง สมมุติลบสองลบสามเลยนะ แล้วเอาแหลมลงสักลบหนึ่งจึ๊บนะอีกใกล้เคียงมาก ใกล้เคียง เอ็ม สี่ มาก นะเพียงแต่ว่า เอ็ม สี่ ก็จะมี stage มีอะไรที่มันแบบรู้สึกดีกว่า แต่ว่าไอ้เหี้ยถูกกว่าเป็นครึ่งอ่ะ ข้อเสียเนี่ยก็คือบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ อ่ะบลูทูธ ห้าจุดสอง แม่ง stable กว่านะการคุยพอใช้ได้ ชาร์จตัวเองได้สิบชั่วโมงแล้วมาชาร์จในนี้ คือในความเป็นจริงเราไม่ได้ฟังติดติดกันสิบชั่วโมงใช่ไหมเราฟังเสร็จเราก็กลับมาชาร์จกลับมาชาร์จเนี่ยมันอาจจะเป็นวันต่อวันได้ หรือสองวันได้อะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วบางตัวเนี่ย ถ้าเกิดมันชาร์จได้เยอะอะใช้ได้ยาวไม่ต้องมานั่งชาร์จบ่อยๆ ก็โดยรวมแล้วถือว่าเป็นหูฟังที่โอเคนะ มันต้องเทียบอย่างนี้ด้วย บางคนจะบอกว่าโอ้พี่ราคานี้อีกนิดนึงแม่งได้นี่แล้วว่ะ NeoBuds Pro อะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ทุกคนที่แบบอยากได้ฟังก์ชันเต็มที่แบบนั้นนึกออกปะคือ NeoBuds Pro อ่ะก็มี character เสียงอย่างหนึ่งอ่ะเสียงดีไหมดี แต่อย่างที่เราเคยบอกอะเบสมันย้วยกลางอะไรนะมัน balancing ดีเลย แต่ว่าเนื้อไม่มา ไอเนี่ยเนื้อมาเยอะแน่นเบสกระชับอืมแต่ว่ามันไม่มี แอล แดก มันไม่มี เอ เอ็น ซี อะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่มีฟังก์ชันอะไรหวือหวาไอตัวเนี้ยมันเลยเหมาะกับคนที่แบบกูต้องการฟังเพลงทำงาน แค่นั้นจบอะไรเงี้ยคุยโทรศัพท์ได้ อันนี้เหมาะอันนี้เหมาะ มีคนถามมาพี่แล้วถ้า เอ็กซ์ เอ็ม สาม ตอนนี้ราคามันลดลงมาเหลือสัก สี่พัน กว่าๆใช่ไหม กับอันเนี้ยก็บอกเลยว่า เออ จริงๆแล้วไอเนี้ยก็มีความใกล้เคียง เอ็กซ์ เอ็ม สาม หมายถึงว่าเสียงนะ แต่แค่ เอ็กซ์ เอ็ม สาม อ่ะ มันใส่ไม่สบายเท่าอันนี้ อันนี้ใส่สบายกว่า กับสองคือ เอ็กซ์ เอ็ม สาม มันมี เอ เอ็น ซี ประเด็นข้อที่หนึ่งเลย ถ้าใครต้องการ เอ เอ็น ซี ไปนู่นเลยไม่ต้องมาดูอันนี้ แต่ถ้าเกิดไม่ไม่สนใจอ่ะเฉยๆอ่ะมันก็เงียบแล้วในระดับหนึ่ง แล้วเราต้องการเสียงที่โอเคนะ ก็มาทางนี้ใส่สบายนะ ใส่แบบใส่ได้ทั้งวันอ่ะอันเนี้ยก็ถ้าเกิดให้คะแนนเนี่ยเราให้แปด แปดเลย ถือว่าเสียงดีอ่ะเสียงดีแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครต้องการฟังก์ชันนู่นนั่นนี่ก็ ไม่ได้อ่ะก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับ การรีวิวเจ้าตัว Sony ดับเบิลยู เอฟ ซี ห้าร้อย ใครสนใจก็ลองไปดูนะมันมีตั้งสี่สีเนี่ยขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับแล้วเจอกันใหม่หูฟังหน้าสวัสดีครับ